สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจหาเสื้อไว้ใส่ทำงานท่องเที่ยวเล่นกีฬาได้เลยนะครับ ตัวนี้ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนำเสนอ Mitsubishi Cedia นะครับ รถปี 2004 เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 1.6 นะครับ คันนี้รถบ้านนะครับ ใครกำลังมองหารีบเลยนะครับ รถเพิ่งลงนะครับ รีบโทรเจรจานะฮะ ราคา 64,000 บาทนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ล้อยังเป็นล้อเดิมอยู่เลยนะครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ รถใช้งานได้ปกติภาษีไม่ขาดนะครับ เอกสารพร้อมโอน ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ ถ้าช้าอดแน่นอนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมีพ่อค้าเห็นเขาสอยไปเลยนะครับ ลองไปเจรจานะครับ 64,000 บาทพูดคุยราคากันดูนะครับ เป็นเบาะภายในแบบหนังนะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับ ถ้าใครสนใจหาไว้ใช้งานรับรองคุ้มแน่นอนนะครับ 64,000 ราคาออโต้แบบนี้ เอาไปเก็บไปทำนิดๆหน่อยๆตามสภาพอายุการใช้งานนะครับ รถใช้งานได้ปกติทุกอย่าง เอามาฝากนะครับ รีบเลย เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอน ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Cedia เป็นรถที่ใช้งานง่ายไม่จุกจิกนะครับอะไหล่เยอะช่างเก่งๆมี แล้วก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในส่วนของ Lancer ครับ หรือ Cedia ครับในแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็จะได้พี่น้องที่ใช้งานจริง ๆ ได้ข้อมูลจริงนะครับ เขาแก้ไขจากประสบการณ์เรียนรู้จากประสบการณ์เขาจะมาแบ่งปันนะครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับ ราคาแบบนี้พลาดไม่ได้เลย เอามาฝากนะครับ รีบโทรเจรจานะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ